มาถึงระนอง เราก็มาที่ภูเขาหญ้ากันนะคะ เฮ้ย สวยอยู่ นี่ ลงไปดูกันดีกว่านะคะ เราก็มาถึงภูเขาหญ้า เวอร์มองจากมุมไกลๆนะ สวยมากเลยค่ะ นี่ นู่นรถสวิฟก็จอดอยู่นะคะ ภูเขาหญ้า เป็นธรรมชาติที่ ปรุงแต่งขึ้นได้สวยมากอะ มีแต่หญ้าเนาะต้นไม้ก็หลอมแหลมหลอมแหลม <laughs> สวยมากเลยค่ะ เฮ้ย เราเดินไปดูที่ภูเขาหญ้ากันปะ สวยดีอะ ขึ้นไปให้สูง ไหนๆก็มาถึงระนองแล้วนะคะ อุ้ย รถก็สวย นี่ดู <laughs> ไหนๆเราก็มาถึงระนองแล้ว เราก็เดินหน้าไปภูเขาหญ้ากันนะคะ อ้าว เดินมาเรื่อยๆ สวยมากเลยค่ะ ไอคนน่ะสวยอยู่แล้ว อ้าว เดินตรงไปเลย เดี๋ยวลองขึ้นไปดูเนาะ <sighs> ชื่อ หันไปดูรอบๆ แล้วก็ดูภูเขาหญ้า อากาศดีอ่ะ มันโล่งอ่ะ มันเหมือนกับทุ่งอ่ะ เฮ้ย เราปีนรั้วกันดีกว่า เนี่ยรั้ว <laughs> รั้ว ไป เดินหน้ากันเลย เฮ้ย ตามมาเลยค่ะ ไปดูภูเขาหญ้ากัน โอ้ เสียงนกเสียงอะไรด้วย อากาศดี สูดลมหายใจก่อน แต่กลัวดำ <laughs> ใส่หมวกก่อนนะ ไม่ใช่ไหม ถ้าดำแล้วเดี๋ยวกลับมาขาวไม่ได้ <laughs> ยิ่งสวยๆอยู่แล้วด้วย อีกอย่างนะที่มองไป ตรงภูเขาที่ตรงข้ามกับภูเขาหญ้าเนาะ เป็นธารเหมือนธารน้ำตกอ่ะ โอ้โห นี่ธรรมชาติได้สรรสร้างอ่ะ ฝั่งนี้เห็นเป็นสายน้ำเลยนะ โห ระนอง สวยมากเลยค่ะ นี่เป็นทุ่งโล่งเลย สบาย โอ้ เอาละ เฮ้ย เดินกันสักนิด ว้าว ว้าว ดอกหญ้า สวยอ่ะ คนถือสวยไง เนี่ยค่ะภูเขาหญ้า บนภูเขาก็มีแต่ทุ่งหญ้าเนาะ ก็มีลำแหลมลำแหลมโผล่อยู่ไม่กี่ต้นน่ะ เฮ้ย เดินกันต่อ ไหนๆก็มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูไปด้านหน้านิดนึงนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่ สวยดี เหมือนกับภูเขาที่ถูกตัดไม้ทำลายป่า ภูเขาหญ้านี่ เนาะ ไหนๆก็มาแล้วไง ก็นั่งก่อน ไม่ใช่นางแบบนั่งอยู่นะคะ ภูเขาหญ้า เฮ้ย หันหลังให้ภูเขาหญ้าก็จริงนะ แต่ด้านหน้าเป็นธารน้ำตกอะที่อยู่บนภูเขาอะ ซึ่งมันจะเห็นชัดเวลาเราขับรถเข้าตัวเมืองระนอง เฮ้ย โล่ง อากาศดีสบาย จริงๆแล้วไม่ได้ร้อนมากค่ะ ขณะนี้เวลาก็ บ่าย ตีว่า5 โมงเย็นเนาะ อากาศดีอะ มันก็ไม่ร้อนมาก แต่กลัว <laughs> กลัวแค่นั้นแหละค่ะ เฮ้ย ชอบมากเลย นี่ค่ะ มา ไหนๆก็จะกลับแล้วอะ เดินไปด้านหน้าอีกสักนิดไหม เฮ้ย เดินชิวๆ นี่ด้านหลัง เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยว180 องศาเลยค่ะ นี่นะคะคือภูเขาหญ้า เห็นยังเอ่ย มีต้นไม้อยู่ไม่กี่ต้นค่ะ บนภูเขาหญ้านะคะ อ่ะ ดูรอบๆ โล่งเชีย อากาศดีค่ะ ยอมรับ แล้วก็ลาย ด้านหลังก็เป็นภูเขาเนาะ เป็นภูเขาแบบภูเขาหินน่ะ แต่มีธารน้ำตก เห็นยัง เป็นธารน้ำอ่ะ อ่ะ หมุนต่อกันนะคะ ว้าว แล้วมาก็ มาหยุดตรงจุดนี้นะคะ สวยจุดนี้ ก็ถึงเวลาแล้วเนาะ ไป เข้าตัวเมืองระนองกันต่อ นี่คือภูเขาหญ้า ภูเขาที่มีแต่หญ้า โล่งอ่ะ สบาย ถ้าตอนเย็นๆ อากาศน่าจะดีมากอ่ะ คนก็เริ่มทยอยมา เฮ้ย อากาศดี คนเดินสวยค่ะ ใช่ไม่ได้ ไปก่อนแล้วนะคะ ภูเขาหญ้า บ๊ายบาย นั่งต่ออีกนิดค่ะ ภูเขาหญ้าสวยดี อากาศดีจริงๆ หลีกหนีโควิด ไม่ต้องกลัวเลย ห่างกันแบบ 20-30 เมตรอะ คนแต่ละคน เพราะที่นี่กว้าง แล้วก็เป็นทุ่งโล่ง อากาศดีมาก <sighs> เฮ้ย หลีกหนีโควิดได้ เพราะไม่อยู่ใกล้กัน <laughs> บ๊ายบายค่ะ ภูเขาหญ้า <laughs> สวยจริงๆ อากาศดีที่นี่ยิ่งตอนเย็นๆนะไม่ต้องพูดถึงเลย เฮ้ย ลมดี โล่ง <sighs> ไม่อยากลุกเลยอ่ะ อากาศดีมาก ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวของการท่องเที่ยวนะคะ ก่อนเข้าเมืองระนอง ภูเขาหญ้า สวัสดีค่ะ